คู่ระหว่างทั้งนั้นฝั่งทีมลิควิดครับผมแล้วก็ทีมฟอร์ค่อนครับวันนี้เต็มร้อยแน่นอนรอบชิงส่งท้ายกันซะหน่อยฮะเมื่อวานง่วงจัดเมื่อวานนอนเปสองชั่วโมงแต่ปกติแล้วทางด้านของฝั่งมอฟฟิงก็รอกอปี้ฮะสกิลของทางด้านไอตัวแซนคิงเขาสตันฟรีสปอดไปะ หรือนัก so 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 ็ปี้ากคิโรมาวางไอ้พาดด้วยเบรดเด้นเหมือนกันนะไอ้เอครับโคฟิสเดรอบนี้ไม่ใช่แครี่ทางด้านขอฝ่งมอฟฟิงอันนี้มอฟฟิงเป็นซัพพอร์ตนะทางด้านฝั่งตัวมังกีคิงครับมาเป็นแครี่ นี่เช่าเยอะกดมารินหนักฮะแต่ตอนนี้โดนหางทิมมาก็จะวูบครับอุ้ยโดนดาบทิมแทนก็จะวูบเหมือนกันฮะ <c oughs> เกือบไปรับพี่ชาย <c oughs> เขามาตีใส่ด้านฝั่งคเคริสับเดินไม่ออกครับเราจะโดนเฟิร์สบัตหรือไม่ทีเดียวเรียบร้อยครับเฟิร์สบัตด้านฝั่งมิคเค <c oughs> มิคเคมีนั่นไหมได้หน่วงครับแล้วก็นกั่นมังกี้คิงครับไล่ตีสแต็กริงหัว มีพายมอลสปริงสกิลสองครับลงทาวน์เดมแล้วก็สโลว์เหมือนกันถอยไม่ได้เจคิโลรบรัสไซส์เสียเพราะถอยมาครับมอรินด่านนี้ก็ดูเอาเบรสสวนฝัง่งนิชาครับนิชากับฟันวาร์ปกลับแลยครับทัน,ทนหรือไม่เกือบตายครับผม ด่านนี้ก็ยังไงครับทางฝั่งมิเค้ครับโดนไล่กลับคืนมาจัดก,การนั่นฝั่งคริสไปได้บาลทิมเ,เชนวอลเกเดชปาดครับแต่ด่านนี้ไม่พอที่จะล้มนะทางฝั่งตัวของมิเค้ได้ครับไม่ได้นี่เลี้ยงดีจัดเลยครับอินเซเนี่จะทำเช่นไรครับโลนีเดอร์เปิดมาครับ สตันเสียบสวนไปครับทางหน้าโของฝั่งมารีนกลาวว่าจะหลบครับแต่เจอโลเลนเดอร์เต็มระบบแสนสตอร์มครับโอ้โหนี่ชาแน่โค้งปัดได้ตลอดวอ้ว้าวไม่เห็นไม่ใช่หรอราบ,บ็อกซี่จัดการสกิตเตอร์ไปด้วยครับ งานไหลหรือเปล่าลิควิดครับมาแรงเกินจากการฟอร์คอนมาอยู่หมัดเนีฮีโร่จะซิงพอไหมเอ่ยครับไม่ต้องรอประกอบร่างผมเอาเลนเฟดตามที่บอกฮะด้านนอเอทีฟครับเจอเวฟฟอร์มาเรียบร้อยครับอาลมาเดอะเฟรนครับหกศครับตอนนี้เฮ้ยทางด้านน้องฝั่งบ็อกสิว่าจะการซิงคิกัน โดดออกไปก่อนนี่ชาเดินหาไปเจอคริสครับดวลเบรดเฮ้ยคริสเดินสวนมานี้ได้ไงวะเนี่ยแต่โดนหมูยิงหนึ่งครับไม่งั้นได้ไปต่อฮะเฮ้ยสแตนดว่าครับดึงกันไว้แล้วก็ฟอร์ตไปต่ออีกทีครับไม่รอดฮะชนะคู่นี้ไปเจอกราดีเอเตอร์ครับจากเดิมตอนแรกเขาหวังไว้ว่าแบบห้านาทีนี้ยังพอได้แบบสวนหนึ่งด้านฝั่งมังคีคิงสักหน่อยฮะแต่นี่ไม่ได้แล้วงานยาวงานหยาบ ชักกลัาไปกับเพอทวิตาาเซช่าคำบอลได้่าลงมาเวฟฟอร์มยั้งต่อทีมเชนไปอีกรอบครับเอทีเอฟก็กลับมาจาังหวะนี้สซดเข้าไปบำบระจำย้บอีกครั้งเอทีเอฟไม่สาม,มารถจะหนีพ้นได้ครับขึ้นมาเป็น9าต่อศูนย์ครับลิควิดนั่นเป้าขอนพื้นมาจังหวะนี้ครับถอยครับคอดาวลงมาต่อฮะ ปาดไปใส่ด้านฝั่งบ็อกซี่บ็อกซี่ตายวันนี้ด้านโดนกอกฝั่งแซนคิงแซนสตอร์มได้แ,แ,แต่มีดีเทคชั่นครับแล้วก็มาโครพรายเปิดมายืนในไฟครับแช่กันไปเลยแล้วกันตัวนี้ทีชาคามปาดดึงไปกับผมแล้วก็ทำการจากทีมเชนถอยเรื่อยๆครับทางด้านเอทีเอฟแล้วตัวนี้บ็อกซี่กัสเซคิงนิชาจัดก,การคริสไปเหลืออยู่คนเดียวนานครับผู้ยืนหยัดทีมเชนมาไม่เจออะไรกรับผมและมานาหมดครับเอทีเอฟเรียบร้อยครับทีมวครับทางด้านลิควิดมาเต่ก็สิบสีต่อหนึ่ง เงินเลิควิดนำอยู่ 6K เคดาเมจการยืนไฟใไดๆทั้งสิ้นครับไม่สู้เลยครับโอ้ขอบคุณครับเปิดมา5มเมมเบอร์แล้วนี้บอสไซเสียเปิดไปครับไอ้ผาดย้ำลงต่อดูว่าเบรสยิงจ่อไปใส่อิสเดียซีเนียไม่หลอกกันแล้วปล่อยดัรไเรล่ากัอนอีกทีเดียวกันมังกี้คิงก็ถอยครับอันตีวูคอก์มานะครับคอโคูดาวอยู่แล้วโดนพายมาลล์ไปแล้วดาบด้วยคอดาวแตกครับทางด้านฝ่ายเทีเมก็ไม่หลอดเหมือนกัน โดยทีจัดการไอเทียระบบนิชาันจัดการนั่นมารียนไหมฮะเสียไปสองสองหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ฟอลคอนนะครับทิมบัสซอนแล้วก็แซนคิงส่วนนั่นลิควิดเนี่ยสสสนนสนเนยสียไปเป็นด่านนี้ก็ดักจับไปครับทีนั่นมารีนครับมารีนเรียบร้อยครับแล้วก็จับต่ออีกหนึ่งครับเป็นนั่นสเนค,คิงครับแจกผ้าย์ จังหวะเจาะดีจังหวะไล่จับเยี Denn ่ยมไอ้พาดเปิดมาอีกทีครับทางด้านนี้ไอ้บลัดไปเต็มหัวครับทางด้านฟังนิชสาเรียบร้อยครับเนี่ยพายมารอครับหยุดพันไวต่อเวฟฟอร์ตัดอีกทีครับ ขึ้นมาเป็น5ต่อ20สฮะมีุซาโฮใครเขาตอนนี้เสียนนทีมสซอลแล้วแซนคิมแล้วฟอร์อนส่วนลิควิดเนี่ยก็เสียเออทางด้าน,พน <c oughs> แพงโกนนี่คอกซี่ <c oughs> โลริเคนเดอร์เปิดมาตีนั่นฝั่งอีสเนียรันบรูซไซเปิดย้ำลงต่อยังไงครับชาร์จแบบเต็มข้อครับนีชาครับเใส่หนักท่านั้นแซนคิงแซนคิงไม่รอดครับส่วนตัวี่เทียจัดการนั้นอมาริโอไปฮะ a t f เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับสกอร์ขึ้นมาเป็น23ต่อ5ครับลิควิดมาแรงจริงเพราะว่าตอนนี้ก็โดนจับหน้าบ้านเลยครับ เสิร์ฟถึงที่ออกมานิีเดียวรันผมโดนเจ้าครับเพราะว่ามีตัวเปิดอย่างนั้นฝั่งนี่ครับ Beastmaster ต3วจุ๋ฮะเกมกับไปครับผมเป็น2 4ต่อ5ครับสิบเอ็ดเคฟการเงิน12บสองเคฟข้หน้าทีมย์ลิขิดนะถึงดาานข,ของฝั่งเอ,อ,อ่อทิมสซออ่านกมฮะไอพ้ผาดเปิดกันมาครับด้านข,ของฝั่งบ็อกซี่ครับแล้วถอยได้ไหม บ็อกซี่ครับดึงออกมาโดนไอ้บลารดก็จริงครับแต่ว่าดาเมจอยู่ไหนเนี่ยคนใจดาเมจเข้ามาไม่ได okay. ้จริงครับดานนี้ตัวของฝั่งเอทีเอฟผมก็พยายามครับละลายคีโบก่อนไม่ไล่ตามขนาดนั้นนะสตาร์นเปิดบายครับแล้วก็เจอไพ่บัรอบทไปครับมาลีนไม่ได้ทำอะไรครับส่วนด้านฝั่งจักคิโรก็ไม่รอดครับคริส Double kill ด้านฝั่งนี่ครับตอนนี้ทีไปแล้วครับไล่ตามต่อดที่ skitter เบาว่าจับมาบินิชาหักล้อกลับไปแล้วก็ชนย้ําลงต่อใส่ครับทีด้านฝั่งซสกิงคริสตอไมได้ครับอินเซเนียรัฟิซิ่งฟิวโซนครับแล้วก็ตอนนี้ครับทางด้านตัวของฝ่ายไเทียบอกไม่รอเขาเจอครับจับล็อกดาวน์รัวๆครับเรียบร้อยไปเสียไปสี่ตัวครับเฝ่าคอนครับลิควิดครับเกมไวมาก่อนสามสินาทีหรือเปล่ากดทางด้านฝั่งเครื่องครับป้อมไปสักก่อนฮะ เวฟฟอร์มาครับโบโลไซสเสียบเปิดก่อนมอฟฟิงเลือดเยอะจัดเลือด2,093,000ครับเมื่อไหร่ตายบอกทีภายมารอใส่เต็มครับแล้วก็บูโคมาลงเต็มหน้าว่าสกิเตอร์ล่วงไปกับคริสโลลินเดอร์เดินมจับตามมาครับที่นั่นมาริโซนเคกลแทงครับผมแล้วก็รีบร้อยจีจีคอครับไม่สามารถที่จะสู้ทางด้านตัวของฝัง่งทีมลิควิดได้ผมทวงต้นเกมครับมาครับทางด้านฝั่งเกม2 ตอนนี้หลอนไปหมดแล้วผมไม่มั่นใจเรื่องฟอร์ข้อแล้วตอนแรกฟอร์ร้อนแรงตอนนี้แผ่วเบามากฮะลุยต่อครับมาเปิดเซนต์นัลคริตแล้วโอ้โหถึงมาก็เปิดไวครับซินเดบิลไปแล้วก็รีบาวต่อครับทางด้านนี้ไฟล์ไฟล์พยายามหนีครับิตไต่ขอบอีสปอร์ตเจอเชนโดรสขุดไปทีแล้วก็ตบแน่นๆครับบ็อกซี่จากได้เซนต์คริตไปนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ครับทีมลิขวิตับเฟิร์สบัตไปแล้วฮะ เดี๋ยวนี้ทำไมไม่ทำกระจกแล้วฮะเออเปืองงบครับผมไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นถ้าทำไม่มาตรฐานเสียก็เล็ดรอดครับแถมมาตรฐานเกินไปก็หายใจไม่ออกครับเป็นห้องสั่งตายครับรีบาวออกไปครับด้านตัวของฟังมิเค้กบ็อกซี่ก็ถอยครับต้องกระจกแน่มีแค่ทีไแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่าอิสเนียบออกจากงานสกีเตอร์ไปแล้วหนึ่งอุ้ย สตาร์ทมาแปลกๆครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้ G2 กับ n a นาวีเชียร์ใครครผมฝั่งเคาน์เตอร์อะโอ้เดินออกมาครับทางด้านโดหองฝั่งนี้ก็บีบเน้นคริสต่อครับโดนยกต่อยอทีคริสโดนไล่ล่าครับไต่ขอบแมพกันไปโดนไว้นี่เหล็กครับดูดเข้ามาแล้วก็ยิงกดดอกสุดท้ายเรียบร้อยคริสขึ้นมาเป็น,นาสามตศูนย์ครับ แต่ภาพยังไม่ได้ต่างจากเกมที่แล้วหรือเปล่าต่างอยู่นะเพราะว่าเงินไม่นำนะลิควิดนาวีนาวีนาวียัวเบรคครับดีมคอยจับมาฮะดานตรงนี้ครับจับล็อกดาวน์ไปครับเอเทียฟจัดการนั่นอนเซนียครับด่านตัวที่ทีครับผมเคาะหน้าใส่ครับตัวของฟ่งคริสรีบาวมาอีกรอครับบ็อกซี่ครับแล้วก็ทำการดิสโพสครับดึงไปเฟรมเบรกนองครับแล้วก็ไต่ขอบไปก่อนครับคริส ด่านนี้ก็เอเทียอครับยังไม่เข้าครับดูเอลไปแล้วยังไงดีครับดักจับเล่นคลิปไปแล้วชาโดเรตขุดมาบ็อกซี่ต่อยครับเรียบร้อยคลิปสี่ด้วยครับลิควิดแล้วก็ฟอลคอนสเตทของอัมมาโนเฟนครับชนะ2แพ้1นะครับและลีควิ่มเต็มหน้าผมเซอร์ไพรส์กันไปครับบับจะวิ่งครับเอทีเอฟกดเฟดบูทวิ่งต่อครับพริ้วๆวิ่งยาวๆตามไม่ทันครับไปดาเมใส่นั้นอัมมาไม่ลงแบบนี้ก็ชิลครับ ด้านกลางก็ต่อครับทางด้านฝั่งสเนคิงครับยึดคลิปมาเป็นดาร์คโทรซ์แมนเนอร์ครับเสกนั่นดูครับเข้ามาตีทาวเวอร์ย้ำลงต่อเป็นทามิ่งตบถังด้วยฮะเอ็ดบิลมาสเตอร์แคร์ลี่เหรอแต่ผมชอบการออกออร่าและทามิ่งการเดินเกมของเขาจริงๆแล้วก็เฟมิงลาโซล็อกไวอีกทีครับนีช่าล่วงไหมครับคลิสเปิดได้ดีครับแล้วก็กระทืบต่อฮะ ยังไม่รอดครับเป็น4-2ครับตอนนี้เงินของนั่นฟ้องข้อนำอยู่ 1k สอดเข้าไปแล้วเดือบันจับมาต่อตีเข้าไปครับมารีจัดการนั่นฟังอิสเนียไปได้เรียบร้อย คอนเทนต์ลูนครับ14นาทีแอเมฟไยดาเมทับนิชาได้ไปดีมคอยล็อกมาครับแล้วก็รีบาวเปิดต่อใส่ต่อยยับมาโรนินเดอร์ชนสามครับแต่ก็รีบเก็บฝั่งสเนคคิงไปครับเวฟแรงจัดครับเพราะว่ามีแอเมฟไยดาเมทด้านองฝั่งบ็อกซี่ครับผมโดนหนังแล้วดูเอลมาเอาดาเมทก่อนเอเทียบมาชนแล้วก็หนีไปครับเตอร์ดีทีครับไม่อยากจะใช้ไพรมอสปิดครับ ถอยออกครับเซฟเลือดตัวเองกันไว้อพอสเกมไปก,ก็ครดหน้ามีปัญหาเรื่องดน้านเทคนิคหน่อยฮะบ,บอกว่าคีมีปัญหาครับเรดี้จัดไปพี่ชายอันพอแล้วลุยต่อครับห้ต่อสครับเงินก็ยังสูสีกันอยู่ฮะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ยิ้มยิ้มครับทางด้านของทีมฟอลคอนฮะผ่<พ>านเลนมาได้แบบสบายใจครับ แล้วก็บางสังกัดก็อาจจะจัดการเงินช้าเลยนิชาบอกอิสเนียดูอัลเบรดเปิดมาครับใส่นั่นสเนคิงเวฟฟอร์มออกมาก่อนครับได้ในความฝั่งบ็อกซี่ครับคริสดึงมาหวานนั่นฝั่งนี้ครับเปิดไปต่อตัวของสเนคิงยังไงดีครับเปิดมาครับบาโคพรายต่อแล้วดูเอลครับใส่เต็มครับได้ตัวของฝั่งมาลินจดการเตอร์นีทีไปแล้วเอ้า เอทีเอฟผมดูเอลแบบคมๆแบบนี้ดาเมจไหลไปเรื่อยๆครับแปลกๆและงานหยาบจัดๆนะเข้ามาครับจัดหนักไปครับต่อยยาวครับสเนคคิงครับรีเรื่อนไปทานเรียบร้อยครับผ่านไปครับสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ครับ6ต่อ5ครับถือว่าค่อนข้างสูสีกันเลย ลิควิดครับผมโาบัอาอโลชานครับพลังแรงเหลือร้ายมีนั่นฝั่งชาโดฟินครับเอจิโซมีมอท่อก็อยู่ที่นั่นปากครับมาเปิดจังหวะนี้เฟมิงลาโซ่ตที่ทีมไม่ได้โอกาสเปิดพาวเวอร์สปีดอีกแล้วครับตัวแตกพายไปแล้วโรลี่เนื้อกิ้งสวยกับมาเรียนตัดนดินมิเคไปครับแล้วก็ทางน้านตของอีเซเนียดีมคอยล็อกแนวหลังไว้กับติดแค่หน้าตัวของฝั่งนี้ครับ เอ็นชัดเดียครับแล้วลีควีมสวยแบบนี้งัดกับหลักมาใส่มาโคลพลายบมกมิก้จัดการด้นตัวของเสน่คิงไปได้บอกแล้วตรงนี้ว่าไงกรูปกันอยู่สี่ตัวไม่ไม่ไม่อันนี้ไม,ไม่ไม่ได้อินไซด์อะไรก็คือคนถามว่าอีลิธลีทำไมไม่มีออโรร่าครับเพราะว่าเจ้าตัวได้อินไว้แล้วแต่ถอนตัวเพราะว่าไกลเกินนั่งเครื่องประมาณ2วัน ก็เลยแบบพักเบรกดีกว่าเพราะว่าแข่งมาเรื่อยๆไม่ได้พักแล้วเอเทิฟโดนเปิดครับเรียบร้อยคัลาซิออบครับดูดไม้ออครับตอนที่านวันนิ่นนงลิปครับแล้วก็รีบาวไปแล้วก็ดิสโพดกลับมาๆๆเน้นๆใส่ครับสเนค,คิงไม่หล่อวนัว่นบ็อกซี่ครับ,บ,รบนักต่อย ด่านนี้ก็เจอครับทางฝั่งตัวของคริตคริตวับกลับไปฮะก็ยังไม่แน่นอนนะที่ฟอลคอนจะได้ในเกมนี้ตึงอยู่เหมือนกัน กับมาครับทางด้านโอมารีครับ oh ลงต่อฮะมาลีนไม่รอดครับเรียบร้อยครับท yes, างด้านฝั่งมิเกเวอรจจก,การมาลีนไปสกอ์เป็นสิต่อหครับ ดูเอวไปครับด้านโน้หองฝั่งปักก็เรียบร้อยครับเอทิเอฟผมจัดหนักใส่ด้านฝั่งนิชาไปแล้วนี้ครตบยับก่าต่อครับทางด้านฝั่งเอทีฟโดนงัดกลับมาต่อยไม่รอดฮะโอ้โแลกกันแลกไปครับปักกับด้านฝั่งเอซ ดีมควายครับตอนนี um. ้ y. ทางด้านนี้โลอัพไปต่อรีเคียมเปิดมาขั้นเอาโอ้แบตเตทร์ทครับผมลูดนะนั้นมาซี่อย่าบอกนะว่าไม่ตายครับกองไฟยาว8เมตรแต่มาซี่ก็พยายามครับดึงทางด้านฝั่งทูมหลอดจนอันตีหมดครับแล้วไายบนสปินเล่นจังหวะสองมาครับผักเข้ากลางดงไปนั้นชาโนฟีนโบกนิชายิงยับแบดับเบิลคิวเอทีเอฟครับต้องรีบวิ่งครับรัน รันเอทีเอฟรันจะเป็นศพท và, paid, ี่สีหรือเปล่างัดกลับมาใส่ในวันนี้ครับไอ้ผ่านแล้วก็ดิพโพดเรียบร้อยครับโดมิเนตติ้งของนั่นบิกเก้ฟอลคอนไปเจอคอุ้ยแต่ว่าทวินเกตขยับเติร์ดเติรดทีทีผัฮะเอายังไงครับเติร์ดทีครับซินเดอร์บิวไปแล้วก็ถอยก่อนครับตรงนี้ดิพธ์งัดกลับมาครับไอ้บื้อโทวอล็อตมาซี่ต่อยใครครับมาซี่ดูดเลือดแรงจัดครับผมแล้วลีควีนเปิดมาติดฟรีครับ มาซี่แบบชนโทรอดสบายครับไอมือไม่ไหวแล้วแบบนี้เอาจัดเลยครับแล้วก็เหยียบย่ำราต่อใส่เดสเนคิงเดสเนคิงไม่รอดครับเมกล้าคิวนั่นมิเเกแล้วก็นิชาไล่ตามที่เอทีเอฟเอทีเอฟยังไงดีครับยิราเิโอเปิดมาไล่เอทีเอฟต่อขอแตะนิดนึงแต่ว่าบิงเด้งพอดีฮะหลบกระสุนเกือบเข้าตัวไปได้ครับ <N isha> นิชาก็ยังจะตามอยู่หรือเปล่าก็เบนเมลสวนมาครับถอยกลับเข้าบ้านไปแล้ว ด้านตัวของฝั่งทีมลิควินไม่สนใจโลชาร์ครับขึ้นทำการตีทาวเวอร์ต่อฮะมาซี่มันมีดูดเลือดส่วนตัวแล้วนั่นคือสกิลไซคิกครับผมอุ้ยเอ็นเลยฮะโอ้ม my g อดตีแรงจัดด้วยดิเฮ้ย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 เอาเฟ้มเบรคมาครับแบบนี้แล้วก็แทงไปก่อนไอ้ทีม ยังไงก็ต้องชนก็เพราะมีซื้อเกิดก็ไม่งั้นโทนแตกครับไพรม s สป e d เปิดมาตีบ้านนะแบบนี้โอ้โหแล้วลุมไปครับชิลแคล์สสวนเพิ่มมาโดนไสคนตัดยังไงครับยังดึงได้อยู่เร่งเครื่องเหรอเร่งเครื่องเหรอไอเทียงเพาหมดซื้อเกิดมากับคริสก็ซื้อเกิดเหมือนกันครับแบทไรเดอร์แล้วก็เงินฝักงเอลซีครับทางด้านเอ็นชาร์ดก็พิวสู้เด้งสู้ต่อโทหลอดตเขามาควักควักต่อเนื่องไปควักแล้พิกโถบ้านหรือเปล่าพยายามจะหนีครับทางด้านฝั่งมิเกกถอยแล้วยิงครับโอ้โหแล้วไอผ่านมาโคพายสวยจ สวยจริงๆครับท่านอีเซเนียแต่ว่ากัดฟันดูเอลมาใส่เชนอฟีครับตัวแตกกับบอสตาร์เครื่องโรเลเดอร์เกี่ยวมาที่ยเตอรดีดีเตอรดีดีจะรอดหรือเปล่าเตอรดีดีชนไปอยู่บิงชนต่อเนื่องกับบเล่นมารีนและเลือจมวนก็ต้องโค้งไปสโลมาบอลดิสเบอร์ไวเลอร์สไนค์กิงไอหนุ่มมันเมายังไงต่อนี่โดชิวแคสสวนมาเอาต้าคิวนะสกริสเตอร์ครับบ้านเกือบแตกครับฟอลคอนบ้านเกือบแตกนะ ยังไงก็ต้องชนครับอามา่าเดอะเฟรนสยองขวัญมากครับเงินเวียนกับมา5,600ฮะแต่ลิควิดเงินก็นำอยู่ 10k <c oughs> ครับเ hey, อจิสองมีวัตถบทางด้านฝั่งสกิเตอร์เซฟตัวไ,ไว้ก่อนฮนะเอ๊ะทำไมไม่ให้เอทีเอฟถืออุตสาบไบแบ็กมาแล้ว <c oughs> หุ่นคาสมีด้วยครับ40บาทซุปแตงครับดูดีว่าได้ซับฟรีจัดไปครับเข้ามาไอพาดล็อกดาวครับมีทางด้านฝั่งเอจิตครับผมเหล่าครับไปเรื่อยๆครับโอ้โหเปิดบีคคบีเลยหรอสกิตเตอร์ไงต่อดีครับเหล่าไปครับเอาชัตตฟิีนกะเอาตายแล้วครับไม่เก้บอกาแยกลากสวนมาแบบนี้เอทีเอฟก็ละลายไปเรียบร้อยครับแล้วหน้านี้ก็เสียด้วยเอจิสมีมาทไปก็บ็อกซี่ต่อยยับ ต่อยหนักจัดเต็มลู่แฟร์เดนมาลีนมาลีนจะรั่วครับผมมิกเก้บอลจัดการครับคริสครับทางด้านฝั่งแบลรเดอร์ไปต่อผลักออกไปครับผมแล้วก็สวนมาครับมิกเก้ตีหน้ายับยับสกิตเตอร์สกิตเตอร์ว่าสกิตเตอร์ไม่หลอดครับผม80วินาทีครับน่าจะจบเกมเลยหรือเปล่าฟาเดนมารีนครับบิง้งขึ้นไปส่วนเนีคี้เขถอยครับยาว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 ปักข้ามผมรออยู่กับฟิสฟิลทำการจะโดดหนีครับโดดตามเลยแล้วกันครับ แล้วก็บกเน้นๆกับชาโดฟสไลด์ย่องอมายิงย่องมาย,งย,งมายิงเรื่อยๆครับกดคิวสู้ได้บอกฉะนั้นฝั่งซีกี้เขายืนไว้ก่อนปากกระผมเข้ามาครับตัดแนวหลังแล้วก็เป็นฝั่งมิกกี้บกแตกไปเรียบร้อยตีโรนเลยแล้วกันครับอย่าบอกนะว่าไม่มีซื้อเกิดกระผมหน้าจะเป็นทางด้านฝั่งลีควิดครับได้เข้าชิงเลยหรือเปล่าแล้วก็จ g โตกร,รอบกันไปครับทันนั้นเฟาควานครับลีควิดได้ไปต่อครับเจอกาบด้านฝั่งทีมเนี่ย กราเดเยเตอร์ครับโอ้โหตัวเต็งได้จากไปครับและแชมป์หน้าใหม่ครับจะเป็นของจ G หรือว่าลิควิดเง้โอ้แก้ในเรื่องของเลนเฟดมาได้ครับฟอคอนครับแต่ทีมไฟก็ยังสู้ยากอยู่ดีครับการจับตายจับหนักครับของด้านฝั่งทีม ฟอลคอนครับก็ยังไม่เด็ดขาดพอครับนี่ขนาดเลนเฟดลาดฮิตนำทั้งนั้นฝั่งทีมลิควิดครับแต่เป็นการนำที่พอประกอบร่างกันจริงๆแล้วสู้ทั้งนั้นฝั่งลิควิดไม่ไหวครับฟอลคอนเนะเครียดเลยฮะ